สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรอันเป็นที่เคารพรักครับ พบกับต้อมแทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิม อำเภอเมืองโคราช เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0957494116 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เช่นเคยครับ มื้อนี้ก็มีรถไถนำเข้าจากญี่ปุ่นมาเสนอหนึ่งคัน ตัวนี้เป็นยันมานะครับ ยันมารุ่น AF 180 AF 180 สองเพลา ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยพาวเวอร์ ตัวนี้พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ สองเพลานะครับ ตัวนี้สองเพลา นี่ครับ ราคาคันนี้นะครับ 125,000 บาทนะครับ รุ่นใหม่ ยันมารุ่นใหม่ AF 180 18 แรง เครื่องไดเรกสามสูบนะครับ สองเพลา 125,000 บาท รถมาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งรอบคันกันเลยนะครับ คันนี้สีเดิม สีเดิมทั้งคันเลยนะครับผม เพลาหน้าบ่ฮั่วนะครับตัวนี้ เพลาหน้าซ้ายขวาบ่ฮั่วเลยนะครับ สภาพแห้งกริบนะครับ แห้งสนิท ยางหน้าดี ยางหลังดี ยางดีสี่เส้น คันนี้สภาพสวยมากนะครับ AF 180 AF 180 นี่นะครับ ทางไกลๆนะครับ ยางหน้า 6-12 ครับ 6-12 ขอบ 12 ยางหลังขอบ 22 ครับ 8.3 ขอบ 22 ดอกเต็ม กระทะสวยงามนะครับ กระจกมองหลังมี กระจกมองหลังมี รถ 583 ชั่วโมง รถ 583 ชั่วโมง คันนี้เป็นเกียร์ชัตเทิลนะครับ เป็นเกียร์ชัตเทิลเดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยครับ ใต้พวงมาลัยนี้ครับ การชัตเทิลนะครับ มีโรลบาร์ให้พร้อมครับตัวนี้ โรลบาร์กันคว่ำนะครับ ยางหลังสวยงามครับ โรตารี่สวย สีสวย สีเดิมครับ โรตารี่ใบเต็ม ใบเต็มนะครับ ตัวนี้ใบเต็ม ใบเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่จากญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้มีแขนลากเรียบร้อยนะครับ แขนลากเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเอาไปใส่อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมต่างๆได้นะครับ โรตารี่ขนาดเมตร 50 สภาพสวย ใบงามนะครับ ฝาครอบสีสวยอยู่ครับ สียังสดอยู่ นี่นะครับ ยันมา AF 180 พร้อมกับโรตารี่พรวนดิน ล้อหลังฝั่งซ้ายครับ ล้อหลังฝั่งซ้าย สภาพยังดีนะครับ สภาพยังเหลี่ยมๆอยู่เลยนะครับ ดอกเต็ม บ่มีแตกนะครับ กระทะสีบ่ทันลอกอยู่กระทะนะครับ พี่น้อง เบิ่งดุมนะครับ เนี่ย เบิ่งสีดุม เหลือมมาบอยู่นะครับ ไม้แห้งนะครับตัวนี้ รถ 500 กว่าชั่วโมงครับ 500 กว่าชั่วโมงนะครับ มีเกียร์โลไฮสองเกียร์นะครับ แล้วก็เกียร์ใช้งานสี่เกียร์ครับ เดินหน้าถอยหลังอยู่นี้นะครับ เท่าที่แจ้งไปแต่แรกนะครับ นะครับ ตัว PTO PTO ก็จะมีสามเกียร์ สามเกียร์หมุนขวา หนึ่งเกียร์หมุนซ้ายนะครับ สามขวาหนึ่งซ้าย นี่นะครับ ยางหน้าฝั่งซ้ายสวยงามนะครับ สวยงาม ขอบ 12 6-12 ยันมา AF 180 นะครับ เดี๋ยวเทสทดสอบระบบให้เบิ่งนะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับ เสียงนิ่มนะครับ เครื่องเสียงนิ่มนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ ขึ้นลงนิ่มๆนะครับผม PTO ครับ PTO อันนี้ PTO เกียร์หนึ่งนะครับ PTO เกียร์สอง โอเค PTO เกียร์สามครับ PTO ใส่ได้ทุกเกียร์ แล้วก็ PTO เกียร์ถอยนะครับ เกียร์ถอยหมุนกลับ เห็นไหมครับ ใบหมุนกลับนะครับ ใบหมุนถอยหลัง แตรดังนะครับผม แตรดัง ไฟหน้าสิ ไฟหน้าติดนะครับผม โอเค ไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้าติด เดี๋ยวขับไปเบิ้งพี่น้องนะครับ ไปเบิ้ง เดี๋ยวค่อยมาเบิ้งเครื่องกัน คันนี้เครื่องนิ่มนะ เครื่องนิ่มแฮง นิ่มปานรถยนต์ตลอดนะครับ ยันมา AF 180 นะครับ AF 180 เดินหน้าดี เบรกดีนะครับ ถอยหลังดี อันนี้คือความคล่องตัวของเกียร์ชัตเทิลนะครับ ความเร็วเดินหน้ากับถอยหลังจะท่อกันนะครับ ยันมา AF 180 นะครับ 180 หม้อน้ำนะครับผม หม้อน้ำ น้ำบ่ดันนะครับ น้ำบ่ดัน แล้วก็ตัวเครื่อง เครื่องบ่ไอนะครับ เครื่องบ่ไอ รอบขึ้นปกตินะครับ อันนี้พวงมาลัยเพาเวอร์นะครับหมุนให้เบิ่งครับ ดับกุญแจนะครับ ยันมาร์ AF 180 AF 180 คันนี้ 125,000 บาทครับ 125,000 นะครับ พร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับ แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาเบิ่งตัวจริงได้นะครับ ผมมาทดสอบรถมาลองรถตัวจริงได้นะครับ แต่ถ้าบ่สะดวกสามารถวิดีโอคอลมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0957494116 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ